สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เช้านี้นะคะ ออจะพาเพื่อนๆมาทำก๋วยจั๊บญวนนะคะ ที่ออซื้อมาจากคลิปเมื่อวานนี้นะคะ เพื่อนๆที่เป็นการเปิด ซองนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็ทำตามนี้ไปเลยนะคะ เขาให้ใส่น้ำในหม้อ แล้วก็ตั้ง ให้น้ำเดือด แล้วก็ใส่ผงซุป ใส่หมูยอแห้ง ใส่เส้นลงไปในน้ำ แล้วก็ พอเส้นสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงทีหลังค่ะ ไปดูกันค่ะ ในซองบอกว่าหนึ่งชุดใช้น้ำ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ออจะต้มทั้งหมดสองชุดนะคะเพื่อนๆ เปิดไฟให้น้ำเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำไม่พอเราก็เติมได้นะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเอาผงซุปใส่ลงไปค่ะ ผงซุปที่เขาให้มาเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ออจะใช้เป็นแบบของเขาทั้งหมดนะคะ เพื่อจะชิมรสชาตินะคะ จะไม่ปรุงใดๆเพิ่มนะคะ และนี่คือหมูยอแห้งที่เขาให้มานะคะ ใส่ลงไปเลย แต่ออมีไข่ต้มแล้วก็มีหมูยอสดด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็คือเราจะใส่ เครื่องเคียงเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะคะ นี่คือเส้นที่เขาให้มานะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวออจะล้างน้ำหนึ่งก่อนนะคะ ล้างน้ำหนึ่งเพื่อให้ตัวแป้งที่จับอยู่กับเส้นออกค่ะ แล้วก็ ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าชอบแบบน้ำขุ่นก็ใส่ ได้ทั้งถุงไปเลยได้ค่ะ ไม่ต้องไปล้างน้ำก่อนเนาะ เขาค่อนข้างให้เส้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ เส้นค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราจะต้มแค่ให้เส้นสุกนะคะ ขอเติมน้ำนิดนึงค่ะ เส้นยังไม่สุกดีเนาะ อ๋อจะใส่ผักที่เขาให้มาเลยนะคะ ตัวเส้นเพื่อนๆต้องคอยเช็คสุกเอานะคะ ก็คือเอาออกมาชิมนะคะ ใกล้ละค่ะเพื่อนๆ ใกล้จะได้แล้วค่ะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เอาหมูยอที่เราเตรียมไว้ต่างหากนะคะ ใส่ลงไปต้มนิดนึงนะคะ ไปค่ะ ไปจัดเสิร์ฟกัน นี่เป็นหอมแดงเจียวที่เขาให้มานะคะ แล้วก็พริกค่ะ เพื่อนๆจะเติมผักก็ได้นะคะ ก็คือเอา พวกผักชีใบเลื่อย ต้นหอมผักชีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เติมได้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ออชวนเพื่อนๆมาทานก๋วยจั๊บญวน ที่เราทำจากก๋วยจั๊บญวนกึ่งสำเร็จรูปนะคะ ที่เราสั่งมานะคะ ต้องขอบอกเลยว่าไม่ได้คาดหวังเรื่องรสชาติ แต่พอเอามาทำแล้วเนี่ย อร่อยใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ น้ำซุปเข้มข้น แล้วก็ของที่ให้มาก็ค่อนข้างเยอะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณค่ะ